การดำเนินงานของศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ครัวเรือนตัวอย่าง นายนิคมมงคลมาศ นายนิคมมงคลมาศอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 10 หมู่ 7 ตำบลนาจิก อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีสมาชิกในครัวเรือน 5 รายดังนี้ค่ะ 1. นายนิคมมงคลมาศอายุ 59 ปี พิการทางสายตามาแต่กำเนิด 2. นายบุญพรหมมงคลมาศอายุ 51 ปี อาชีพรับจ้างทั่วไป พิการทางสายตามองเห็นได้เฉพาะในระยะใกล้ 3. นางสุนทรคำเหตุ อายุ 53 ปี อาชีพรับจ้างทั่วไป 4. เด็กชายพีรพงษ์มงคลมาศอายุ 11 ปี กำลังศึกษา และ 5. เด็กหญิงรุจิรัตน์มงคลมาศอายุ 9 ขวบ กำลังศึกษา ทีมปฏิบัติการตำบลได้เข้าติดตามและวิเคราะห์4 ทอ เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือ พบว่านายนิคมมงคลมาศตกเกณฑ์ด้านที่อยู่อาศัยและรายได้ ถึงแม้ร่างกายจะพิการ แต่ก็มีทัศนคติที่ต้องการจะหลุดพ้นจากความยากจน มีจิตใจเข้มแข็ง โดยได้คู่บัดดี้แก้จนคือ กอรมน.อำนาจเจริญ ด้วยทักษะส่วนตัวเป็นผู้มีความรู้เรื่องการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ กอรมน.อำนาจเจริญจึงได้สนับสนุนไก่พันไข่จำนวน 20 ตัว หัวอาหาร 6 กระสอบ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองอำนาจเจริญ สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวและกล้าพันธุ์ในการปลูกเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน องค์การบริหารส่วนตำบลนาจิก มอบถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้ง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มอบเงินช่วยเหลือผู้พิการจำนวน 3,000 บาท และชุมชน นำโดยนายบรรจงสุรวงศ์ กำนันตำบลนาจิก ร่วมปรับปรุงที่อยู่อาศัย และเพิ่มเติมในส่วนที่ชุมชนสามารถดูแลได้ หลังจากผ่านไป1 ปี นายนิคมมงคลมาศสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น พออยู่พอกิน โดยมีรายได้จากการจำหน่ายไข่ไก่ ราคาแผงละ 120 บาท แต่ยังคงต้องการได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้หลุดพ้นจากความยากจนอย่างยั่งยืน นายนิคมมงคลมาศแม้จะเป็นผู้พิการทางสายตาตั้งแต่กำเนิด และการเคลื่อนไหว แต่เป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็ง และพร้อมที่จะพัฒนาตนเอง อย่างเต็มศักยภาพเท่าที่มีอย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ครัวเรือนยากจนอื่นๆได้ค่ะ